สวัสดีค่ะ Nat Small Hand นะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับเว็บ Gadzbox นะคะ เว็บ Gadget แนวใหม่ วันนี้ Nat ก็มีแอปพลิเคชันมาแนะนำเพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ รักสุขภาพแล้วก็เล่นฟิตเนสที่ Fitness First Only <laughs> โอเค ก็เพื่อสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Fitness First เนาะ ปกติเวลาเราไปเล่นอะเวลาเราจะเข้าคลาสเราก็ต้องไปดูที่บอร์ดใช่ไหม ว่าเวลานี้มีคลาสซุมบ้า body jam หรือแบบโยคะอะไรอย่างเงี้ย เออ ที่เราอยากเล่นต้องไปคอยดูที่บอร์ดหรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Fitness First แอปนี้ก็จะเป็นตัวช่วย ให้เราดู คลาส ที่เราจะเข้าไปเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถ add เข้าไปในปฏิทินของเครื่องเราได้อัตโนมัติเลยแบบกดง่ายมาก งั้นมาดูกันเลย เออเริ่มจากนะคะให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google Play เนาะแล้วก็ search คำว่า เอฟ เอฟ Class บอกก่อนแอปนี้ไม่ใช่แอป Official ของตัว Fitness First นะคะ อ่ะ พอเข้ามาแล้วเจอแล้วหน้าตาแบบนี้ ติดตั้งแล้วก็เข้าไปที่แอปกัน อ่ะ แอปนี้นะคะ ด้านบนมันจะมีสาขาให้เราเลือก อย่างแนทเล่นที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะก็จะติ๊กที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ แล้วก็เราสามารถ set default ให้มันได้ก็คือตรงจุดสามจุดตรงเนี้ย เพื่อนๆคลิกเข้าไปนะ แล้วก็เข้าไปที่ setting นะคะ กดตรงนี้นะคะ ก็จะเข้ามาเซตสาขาที่เราอยากให้มันเป็น default เราเปิดขึ้นมาก็อยากเจอสาขานี้เลยที่เราเล่นเป็นประจำ อ่ะ พอได้แล้ว เห็นไหมคะ มันจะดูง่ายกว่าที่เราดูในเว็บไซต์ เพราะว่ามันสามารถโชว์พร้อมกัน เราไม่ต้องไปเดินแบบเหมือนไปเดินดูทุกบอร์ดเวลานี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ย เนี่ยเราดูได้พร้อมกันเลยว่าแบบตอน เนี่ยเจ็ดโมงสิบห้าเนี่ยมันมีสี่คลาสให้เราเลือกเลย เราก็เล่นได้คลาสเดียวใช่ป่ะ เราก็ต้องเออฉันอยากไปคลาสไหน ไปซุมบ้าดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ add ซุมบ้าเข้าไป อ่ะสมมติ อย่างพรุ่งนี้นัดอยากไปซุมบ้า อ่ะอยากเต้นซุมบ้า ซึ่งในหน้าเนี้ยค่ะ มันก็จะมีบอกด้วยนะว่าใครเป็นคนที่จะมาสอนเราในคลาสนั้นนะ เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นมามี detail รายละเอียดของคลาสที่เราจะเล่น คนที่จะมาสอนเรา แล้วก็เวลา แล้วก็สาขา จากนั้นเราก็กด add เน็ตบอกก่อน สมมติในมือถือเพื่อนๆ มีปฏิทิน มีแอปปฏิทินหลายแอป มันก็จะให้เลือกว่าจะเข้าไปในแอปไปแอปไหน แต่ว่าของแนทอะ set default ให้มันเป็นแอปปฏิทินของ Google แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าแนทใช้มือถือหลายเครื่องแนทก็อยากให้มัน sync เข้าไปในอีกเครื่องนึงด้วย เวลาแนทหยิบขึ้นมาดู โอเค มันแจ้งเตือนเรานะ หรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ก็เอาเป็นปฏิทินที่เพื่อนๆใช้ แต่ถ้าแนะนำแนทก็แนะนำ ตัวของปฏิทิน Google เพราะว่ามันโอเค ที่สุดเราสามารถดูใน พี ซี ดูในมือถือเครื่องอื่นได้ด้วยเนาะ อ่ะ ก็กดตรงรูปนาฬิกาที่มีบวกตรงนี้นะคะ อ่ะ กดมันก็จะซิงค์ไปที่ตัวปฏิทินเลยง่ายไหม โดยใส่ detail ทุกอย่างให้เราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวลา รายการซุมบ้าเนาะ ระยะเวลาที่เราจะต้องเล่น สาขา แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็นการแจ้งเตือนเนาะ สมมติแบบเพื่อนๆเดินไปนู่นไปนี่ เอ้ยลืม ฉันลืมถึงคลาสแล้วอะไรเงี้ย มันก็จะแจ้งเตือนเราได้ เราสามารถเซตว่าจะให้แจ้งเตือนก่อนกี่นาที หรือว่าแจ้งเตือนผ่านอีเมลก่อนกี่นาทีได้ด้วย อ่ะ จากนั้น ด้านล่างนะคะ ก็จะมีบอกนะคะ ว่าใครจะเป็นคนสอนเราในคลาสนี้ เราก็กดบันทึก ตึ้ง มันก็จะเข้ามาในปฏิทินทันที ง่ายไหม ชอบมาก เพิ่งเจอแอปนี้รู้สึกแบบโอเค ชอบชอบเลยอยากมาแชร์กัน แต่อันนี้มันสำหรับ Android เท่านั้น เพื่อนๆคงถามว่า อ้าว แล้ว iPhone ฉันล่ะ iOS มีไหม iOS ไม่มีนะคะ แต่ว่าแนทก็จะมาแชร์วิธีที่เราจะเข้าไปดูคลาสในเว็บไซต์ง่ายๆ เผื่อเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้เนาะ อ่ะ มาดูตัว iPhone กัน อ่ะ iPhone โฟกัสไหม โอเค อ่ะ สำหรับ iPhone ไม่ได้มีแอปพลิเคชันนี้ แต่ว่าแนทจะมาแชร์วิธีว่าเวลาเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ ก็คือเข้าไปในส่วนของ Safari ปกติเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ไปเลือกคลาส แล้วก็เลือกสาขา เลือกสาขาค่ะ เลือกตาราง แล้วก็เลือกสาขาที่เราจะเล่น มันก็จะมีคลาสขึ้นมา อ่ะ แล้วทำไง ในเนี้ยที่แนทบอกว่าถ้าดูในเว็บมันจะดูยากนิดนึง เพราะเรา มันต้องเหมือนต้องไล่ดู แล้วเราจะไม่เห็นได้ในช่วงเวลาเดียวกันอ่ะ มันจะมีคลาสอะไรบ้าง มันต้องเลื่อนๆดูก็จะดูยากหน่อย อ่ะ แต่ว่าเราก็ ไม่งั้นเหมือนเราต้องมานั่งกด search หาในเว็บไซต์ทุกครั้งอะไรเงี้ย แนทก็มีวิธีลัดว่าเราได้เปิดเป็นเหมือนไอคอนขึ้นมาเลย วิธีนะคะ เลื่อนให้แถบตรงด้านล่างขึ้นมา เห็นไหม แล้วมันจะมีแถบตรงกลางที่ที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นไป แล้วก็กด อ่ะ พอกดขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะมีแถบสองบรรทัดใช่ไหม เราเลื่อนไปที่แถบล่าง มันจะมีคำว่าเพิ่มไปยังหน้าจอ home อ่ะ เราก็กดติ๊กไปทีนึง เสร็จมันก็จะมี pop-up ขึ้นมาให้เราตั้งชื่อแล้วก็ลิงก์ที่เรา เอ่อ เป็นเว็บไซต์ที่เราต้องการ กดเพิ่ม อ่ะ เห็นปะ ได้แล้ว เวลาเพื่อนๆแบบอยากดูว่ามีคลาสไหนกี่โมงก็เข้ามาได้เลย ก็จะดูง่ายขึ้นและเร็วขึ้น ตัวนี้สามารถไปใช้กับทุกเว็บไซต์ที่เพื่อนๆเข้าบ่อยๆได้นะคะ ก็เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เล่น Fitness First เนาะ ขอบคุณนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ